เศร้าท้ายปี นางเอกนางแบบชื่อดัง จากไปในวัยเบญจเพสด้วยโรคพุ่มพวง สี่สาวนางเอกดาวรุ่งยุค เก้าสิบ ที่แฟนๆยังรำลึกถึง คือปูวิชุดาสวนสุวรรณ โจ้นิสาวงศ์วัฒน์ เก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง และณัฐสิมาคุปตะวาทิน ปูวิชุดาสวนสุวรรณนั้นจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ส่วนโจ้นิสาวงศ์วัฒน์และเก๋บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง ได้ลาลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คือปีจากไปของหมอกณัฐสิมาคุปตะวาทิน ณัฐสิมาคุปตะวาทิน ชื่อเล่นหมอก เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ มีผลงานแฟชั่นตามนิตยสารต่างๆ ด้วยรูปร่างสูงสง่า จึงทำให้เธอมีงานเดินแบบบนแคทวอล์กอีกด้วย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุ สิบเจ็ด ปี นอกจากงานถ่ายแบบเดินแบบแล้วหมอกณัฐสิมายังมีโอกาสได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงอยู่ตัวอยู่แล้วของสุรศักดิ์วงไทย และเพลงฝนหยาดสุดท้ายของดนุพลแก้วการ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุ สิบแปด ปี เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงเกี่ยวก้อย ซึ่งเพลงเกี่ยวก้อยนี้อยู่ในอัลบั้มชุดที่ห้าของอัศนีวสันต์ ชื่อชุดว่าสับปะรดวางแผงช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มิวสิกวิดีโอชิ้นนี้นี่เอง ได้สร้างชื่อเสียงให้หมอกเป็นอย่างมาก โดยเธอเล่นคู่กับสมเจตสะอาด ดารานายแบบหนุ่มหล่ออีกคนของวงการ ซึ่งต่อมาเขาได้เสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากอุบัติเหตุพลุระเบิด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หมอกได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เล่นละครเรื่องบอกแล้วไงวัยสรุ่น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้เป็นนางเอกเรื่องแรกในละครเรื่องหนูละเบื่อเสือสวมรอยของค่ายกันตนา ตามด้วยละครเรื่องวัยฝันวันรัก นอกจากนี้หมอกยังได้เป็นพิธีกรในรายการมาตามนัดทางช่องห้า รายการกรุสมบัติคู่กับโอวรุฒวรธรรมทางช่องสาม รายการลุ้นข้ามโลกทางช่องเก้า และเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงน้ำตาของมาริวันเจมิน่า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รับเชิญในละครเรื่องเจ้านาง ต่อด้วยเรื่องขอให้รักเรานั้นนิรันดร และเรื่องเมียน้อย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เล่นละครเรื่องเติมรักให้เต็มกับเรื่องพลนิกรกิมหงวน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังรับเล่นละครเรื่องไม้อ่อน หมอกณัฐสิมาก็เริ่มหายไปจากวงการบันเทิง ซึ่งตอนนั้นเธอรับงานพิธีกรในรายการโทรทัศน์บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก ก่อนบินไปรักษาตัวที่ประเทศออสเตรเลีย อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หมอกได้กลับมาเมืองไทย พำนักพักฟื้นที่กรุงเทพมหานครได้ไม่นาน ก็เสียชีวิตในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จากอาการโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงในวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบ โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของหมอก โดยระบุว่าคิดถึง จากนั้นนักแสดงมากฝีมืออย่างหมูพิมพกาเสียงสมบูรณ์ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ข้อความว่า คิดถึงเลย เคยเล่นละครด้วยกัน หมอกน่ารักมาก หมอกป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือโรคพุ่มพวง ตอนเราไปถ่ายละครเรื่อง ขอให้รักเรานั้นนิรันดร ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยกัน หมอกยังบอกว่ารู้สึกอาการดีขึ้น เพราะที่นั่นอากาศดี ไม่เป็นพิษกับร่างกาย แต่พอกลับมาเมืองไทย อาการหมอกกำเริบ ต้องรีบย้ายตัวไปอยู่ออสเตรเลียเพื่อรักษาตัว และคิดว่าหายดีแล้วจึงกลับมาเมืองไทย และพอกลับมาได้ไม่นานก็เสียชีวิตค่ะ เป็นข้อความที่อ่านแล้วเศร้า ราวกับจะพัดพาความคิดถึง ความเสียดายให้หวนกลับมาอีกครั้ง แม้ว่าหมอกจะจางหายจากพวกเราไปแล้ว ในช่วงที่บ้านเราปลายปีตอนนั้น อากาศยังคงหนาวเย็น แต่แฟนๆยังคงคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยลืม
เธอมีโอกาสโลดแล่นในวงการบันเทิงเพียง แปด ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หากวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ หมอกณัฐสิมา คุปตะวาทิน จะมีอายุ ห้าสิบสอง ปี ด้วยความคิดถึงครับ